สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับเราจะมาพูดถึงเกมในข่าวกันนะครับ วิธีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับของเพื่อนนะเพื่อนๆสมาชิกปกติทั่วไปกับวิธีการลงทะเบียนนะครับล่วงหน้าของสตรีมเมอร์นะครับที่ว่าพอเราลงทะเบียนแล้วนะครับสำหรับสตรีมเมอร์นะครับทางทีมงานเขาจะไปวิเคราะห์นะครับว่าใครจะได้ของหรือว่า สามารถมาโปรโปรโมทได้อะไรแบบนี้นะครับทีมงานจะเป็นคนตัดสินนะครับผมจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับสำหรับปกติแล้วก็สตรีมเมอร์นะครับแล้วก็ข่าวคราวนะครับสำหรับในคราวว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือไม่นะครับก็ส่งข้อความก็ได้นะครับที่หน้าเฟซนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยเพื่อนนะสะดวกรวดเร็วนะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเติมเกมไหนนะครับเออสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมมาจาติกนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าผ่านระบบนะครับทิปมีก็ได้นะครับหรือสายตรงโดยไม่ประสงค์ออกนามหรือข้างใต้แชทตรงรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมแน่นอนช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม จริงแล้วข่าวข่าวตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับมันมีสองข่าวเพราะฉะนั้นนะครับ จะเปิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เพียงแต่เขาคาดเดานะครับแต่ว่าบอกรายละเอียดแบบว่าวันตรงแน่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนนะกระแสนะครับ คือผู้กาผู้เล่นอ่ะเขาคาดการณ์ว่านะครับอาจจะเปิดนะครับในเดือนมีนาคมเขาก็พูดว่าในเดือนมีนาคมนะครับแต่ทางแอปเขียนบอกว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครับมันไม่ตรงกันแต่จริงๆแล้วครับไม่ต้องไปสนใจมันหรอกว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเปิดก็ได้เล่นพร้อมกันนั่นแหละแต่ก็ได้อยู่ราวๆนะครับมีนาเมษานี่นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็มาลงทะเบียนได้เลยอย่างแรกนะครับผมแปะคลิปเอ่อลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปนะครับผมสำหรับคนที่จะลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ให้คุณนะครับมานะครับเปิดมาถึงปั๊บคุณจะมาถึงที่หน้านี้เลยนะครับให้คุณมานะครับนี่ครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้ครับพอคุณมาถึงตรงนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าให้คุณเลื่อนลงมาครับเมื่อคุณเลื่อนลงทะเบียนล่วงหน้านะครับให้คุณผมแนะนำให้คุณนะครับไปสมัครอีเมลไว้นะครับอีเมลใหม่เลยนะครับอย่าเป็นอีเมลเก่าหรือว่าเป็นอีเมลหลักนะครับหลายๆคนเลยบ่นนะครับพี่ครับได้ของดีมามาอีเมลหลักอีเมลนู้นอีเมลนี้ผูกด้านเชื่อมนี่หมดเลยเพราะฉะนั้นเผื่อไว้นะครับเกมในข่าวเป็นเกมที่สามารถนะครับสร้างรายได้ได้เผื่อคุณได้ของอะไรดีมาจะได้ขายยกอีเมลได้เพราะฉะนั้นให้ไปสร้างอีเมลใหม่มานะครับให้คุณไปสร้างอีเมลมานะครับหนึ่งอีเมลมากรอกตรงนี้ครับเมื่อคุณกรอกไปปั๊บแล้วคุณกดนะครับส่งอีเมลยืนยันตัวตนเขาจะส่งนะครับรหัสไปให้คุณนะครับในอีเมลคุณก็ไปเอารหัสอีเมลนะครับมากรอกตรงนี้ครับเพื่อนๆครับตรงกรุณาป้อนรหัสยืนยันตรงนี้นะครับกรุณาป้อนรหัสยืนยันเพื่อนๆครับคุณก็ใส่ไป เมื่อคุณใส่เสร็จนะครับเพื่อนๆครับยังไม่จบนะครับเออยังไม่จบไม่ใช่ว่ายืนยันแล้วนะ <laughs> ให้คุณเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับให้คุณมากดตรงนี้ครับจำเป็นนะครับข้าพเจ้ามีอายุสิบหกปีขึ้นไปนะครับก็ให้คุณติ๊กนะครับข้าพเจ้านะครับอ่านตรวจสอบแล้วอ่ะก็ติ๊กไปครับข้าพเจ้านะครับลงกิจกรรมแล้วเราก็ติ๊กไปครับแล้วกดว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านี้เองก็เสร็จแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเมื่อครับให้ไปสมัครอีเมลกันมาใหม่นะครับอย่าไปเอาอีเมลนะครับที่ว่าผูกนู่นผูกนี่มานะครับเพื่อฟลุกนะครับได้ของเพื่อราคาพันล้านหมื่นล้านมาจะได้ขายได้นะ <laughs> สำหรับสตรีมเมอร์นะครับ ก็ให้คุณกดนะครับตรงคำว่าสตรีมเมอร์นะครับให้คุณเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาครับเออไปไหนแล้ววะเลื่อนจนเลย <laughs> เลื่อนจนเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับลงทะเบียนล่วงหน้านะครับสตรีมเมอร์ก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆครับคล้ายๆกันเลยนะครับตรงสตรีมเมอร์นะครับ เอ่อดูรายละเอียดครับไปที่ดูรายละเอียดนะครับผมลืมไปไหมครับก่อนหน้านี้สมัครไงผมสมัครไปแล้วครับแต่ลืมไปแล้ว กดเข้าไปดูที่รายละเอียดนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับเมื่อกดเข้าไปดูคำว่ารายละเอียดนะครับเออมาครับกดคำนี้ครับนี่ครับผมก็ลงไปแล้วลงไปแล้วแหละดูกดคำว่าดูรายละเอียดนะครับพอคุณกดคำว่าดูรายละเอียดนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้ครับเออพอมันเด้งมานี่นะครับรายละเอียดสตรีมเมอร์นะครับเขาจะบอกไว้ละเอียดชัดเจนเลยนะครับว่านะครับว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับการสมัครใช้งานสตรีมเมอร์ล่วงหน้าครับนี่ครับรายละเอียดสตรีมเมอร์ให้คุณกรอกเหมือนปกติเลยที่คุณสมัครทะเบียนล่วงหน้านะครับใส่อีเมลไปก่อนครับแล้วเขาก็ส่งรหัสไปให้ใช่ไหมครับคุณก็รหัสมากรอกเมื่อคุณเอารหัสมากรอกนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับมาเลือกภาษาซะด้วยนะครับผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับส่วนเพื่อนคนไหนจะเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่ครับเราจะส่งรายละเอียดนะครับและข่าวสารเกี่ยวกับรางวัลนะครับสมัครล่วงหน้าไปยังอีเมลของคุณที่คุณป้อนสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดดูนโยบายความเป็นส่วนตัวครับให้คุณนะครับลองมาหาข้อมูลตรงนี้ดูใช่ไหมครับพอคุณเลื่อนลงไปคุณก็ติ๊กตรงนี้ด้วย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 นะครับแล้วก็เหมือนกันเลยลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเท่านี้สำหรับคนที่เอ่อสตรีมเมอร์นะครับอยากจะมาลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเผื่อจะได้ของนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ารายละเอียดของผมยังไม่ได้ดูนะครับ ว่ารายละเอียดของเราจะได้อะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดของกันหน่อยครับว่ามันมีอะไรให้หรือเปล่านะวะ อ่านี่กำหนดนโยบายนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพวกนโยบายพวกรายละเอียดแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวก็คงมานั่งดูกันแหละผมก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่นะครับพอมาลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จก็คือปล่อยเลยครับ <laughs> คือปล่อยออกไปเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ เป็นวิธีนะครับลงทะเบียนนะครับสำหรับปกตินะครับแล้วก็สตรีมเมอร์เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปในข่าวเนี่ยผมไปเล่นเซิร์ฟนอกมาแล้วเหมือนกันนะครับมีคลิปอยู่เซิร์ฟนอกเหมือนกันเพื่อนๆครับก็ไปเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยแล้วหลักๆที่ว่าทำไมถึงไม่เล่นต่อก็นั่นแหละครับโดนเขาขับไล่เพราะว่านะครับมีนะครับคนบางจำกลุ่มบางพวกนะเพื่อนนะเอาบอทไปลงครับพอเอาบอทไปลงปั๊บเพื่อนๆครับสาเหตุพอเอาบอทไปลงครับทางเกาหลีหรือว่าผู้เล่นทางเกาหลีก็แจ้งทางทีมงานครับไม่พอใจนะครับคนที่แบบว่าสามารถร้องเรียนได้ทางเกาหลีนะครับก็ ทำการนะครับเตะคนออกทั้งโลกเลยครับเพื่อนๆทั้งโลกนะครับวงเล็บเพื่อนๆครับทั้งโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งทั้งโลกครับเก็บเขาไว้ประเทศเดียวเล่นประเทศเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มุดไปเล่นก็ต้องพึงสังวรไว้ด้วยครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเตะคุณออกมาหรือว่าคุณเติมเงินไปไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณก็เสือกกระสนจนเล่นได้แล้วก็เติมเงินได้แล้วเมื่อไหร่ที่การที่คุณถูกเตะนะครับหรือว่าโดนแบนนะครับเพื่อนคุณก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนหลายๆคนไปเล่นประมาณเดือนหนึ่งถูกแบนเจ็ดวันถูกแดถูกแบนสิบห้าวันสามเดือนแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครับพอเราคุณซื้อซื้อต่อให้คุณซื้อนะครับ ไอ ดี มาก็ตามพอเวลาเขากดยืนยันเนี่ยมันผ่านไปนานๆนะครับถามว่าไอ้คนที่ขายแล้วมันจะมากดยืนยันให้คุณอีกหรือเปล่านะครับแล้วพอเวลาเกิด ไอ ดี มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะมากดยืนยันให้คุณอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสามารถไปลองเล่นได้หรือว่านะครับรอให้มันเข้าไทยแต่ถ้าจริงๆแล้วสมควรนะรอให้มันเข้าไทยมากกว่านะครับอีกไม่นานเดี๋ยวก็เข้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนรอเข้าเล่นเออของไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับก็ไปดูคลิปผมได้นะครับผมก็เล่นไปพักนึงอ่ะพักนึงเลยนะครับก็สักพักนึงอ่ะ <laughs> เกิดจะทำของฟ้าได้แล้วนะครับเกิดจะทำของนู่นนี่นั่นได้พอสมควรแล้วก็เล่นได้พักนึงนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอามาทำคลิปนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับหรือว่าสตรีมเมอร์นะครับไม่ยากนะครับเออมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับ อ่าแล้วก็อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่านะครับใครต้องการนะครับมาดูอาชีพว่าอาชีพไหนเป็นยังไงก็สามารถนะครับ กดตรงที่ลักษณะพิเศษนะครับมาดูคลาสตรงนี้ได้นะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับดาบมือเดียวเพื่อนๆครับมีอาชีพแต่ว่าผมก็ทำไว้บ้างแล้วนะครับคลิปนะครับที่ว่าเจาะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพพวกนี้นะครับว่าอาชีพไหนเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้เจาะลึกนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะครับก็เลยนะครับไม่ค่อย บอกเรื่องรายละเอียดกับ skill อะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับมาดูได้นะครับเพื่อนๆครับดาบมือเดียวนะครับไม้เท้าครับเพื่อนๆน่าจะเป็นนักเวทแหละไม้เท้านี่นะครับแต่ผมตั้งใจไว้แล้วนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าเขาว่าดาบใหญ่มันโหดมันเก่งนะครับแต่ผมไม่เล่นนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนผมเล่นนักธนูเท่านั้นครับ <laughs> ผมจะไม่เล่นอาวุธสายประชิดอีกแล้วนะครับ <laughs> ดาบใหญ่นะครับมันนะเออนะครับเขาบอกว่ามันแรงนะครับเออเขาบอกว่ามันแรงนะครับนะครับกดดูรีวิวตรงนี้ได้นะครับนี่ครับกดดูวิดีโอตรงนี้ได้นะครับลองมาดูนะครับว่าใครชอบอะไรตรงไหนนะครับสำหรับอาชีพนะครับลองมาดูได้นะครับมีรีวิวให้ดูด้วยนะครับตรงนี้ครับกดตรงวิดีโอนะ อาชีพนะครับมันจะมีราวๆสี่อาชีพแต่จริงแล้วมันจะมีเยอะกว่านั้นนะครับมันจะแตกแขนงกันออกไปนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับเป็นเอ่อ Swordman นะครับ Soul Slayer Knight Lawyer นะครับคืออย่างเช่นนะครับดาบดาบโล่นะครับอาจจะเป็นดาบสองมือนะครับเออดาบโล่นะครับอาจจะเป็นดาบสองมือคือมันเป็นมันเป็นนะครับ เออสวิตช์คู่อะนะครับเออมันเป็นมันสามารถไปได้ทั้งสองทางเหมือนคล้ายๆคุณเล่นคุณเล่นโนโนวิดนะครับเออคล้ายๆ Ragnarok อะคุณเล่นโนวิดไปนะครับแล้วคุณสามารถเปลี่ยนเป็นมานะเป็น Knight นะครับหรือว่ามานะเป็นไอ้ Knight ปาหอกหรือว่านะครับ Knight แบบว่าขี่เป็ดก็ได้นะครับแบบนั้นเลยคือหนึ่งอาชีพนะครับสามารถสวิตช์ได้สองอาชีพเหมือนกันเลยนะครับส่วนนักเวทนะครับก็น่าจะเป็นนะครับเออเกี่ยวกับ พระนะครับนักเวทกับพระนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะดาบมือเดียวก็เป็นกระดาบคู่นะครับนักเวทนะครับก็กับพระครับส่วนดาบใหญ่นะครับกับกับหอกมั้งเออดาบใหญ่กับหอกนะครับส่วนนักธนูนะครับกับแอดนะครับเออก็ลองมาดูอาชีพตรงนี้กันได้นะครับก็คลิปนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถเอาไปทำประโยชน์กันได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ Night Crows ถ้าเกิดว่าเปิดจริงเมื่อไหร่นะครับแล้วเจอจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อนใส่ไม่ต้องยั้งนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Night Crows หรือว่าเกมอื่นนะครับที่ว่า เพื่อนๆนะครับอยากดูนะครับข้อมูลแบบนี้รู้ก่อนคนอื่นนะครับสามารถไปฟังผมขึ้น stream ได้นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนนะครับหลับยาวหน่อยก็อาจจะสองทุ่มนะครับแต่ stream ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดเวลานะครับแต่ว่า ทุกวันอะมากกว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงทุกวันเลยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับถ้าเกิดว่าผมมีอะไรดีจะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆกันอีกนะครับในคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับผม